สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ จะพามาชมรถเก๋งขนาดเล็กราคาผ่อนสบายสบายนะคะ จะเป็นคันไหนเดี๋ยวตามมาเลยนะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ ก็คือเจ้าคันนี้ค่ะ เป็นรถเก๋งของ MITSUBISHI MIRAGE ปี 2020 ค่ะ 20 20 20 เอ๊ะ มาในโทนสีดำนะคะ อันดับแรกนะคะ แอดมินเฟิร์นนะคะ จะพาชมกระจัง หน้ารถของพี่เขาก่อนเลยนะคะ กระจังหน้ารถของพี่เขานะคะ ดีไซน์ตรงนี้ออกมาเป็นรังผึ้งหรือรวงผึ้งของเรานั่นเองนะคะ ปิดมาในโทนสีดำ มีสัญลักษณ์อยู่ตรงกลาง ตรงนี้เป็นโครเมียมนะคะ และ ข้างล่างนะคะ มีการติดไฟตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ และไฟหน้ารถนะคะ เป็นไฟหน้ารถ LED นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้วย สีส้มๆแล้วก็ไฟหน้ารถนะคะ และเรามาด้านข้างกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันต่อที่ล้อแม็กเลยนะคะ คันนี้นะคะเราเปลี่ยนล้อแม็กมาให้ใหม่ๆเลยค่ะ เป็นล้อแม็กสีทองนะคะ ตัดกับสีรถ สีรถเราเป็นสีดำ เวลาเราขับไปล้อแม็กสีทองขับไปแบบสวยๆเท่ๆหล่อๆไปอีกค่ะ และขึ้นมาตรงกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ และมีไฟเลี้ยวให้เราด้วยนะคะ เราไปดูที่ จับเปิดประตูรถกันต่อนะคะ คันนี้นะคะ ยังเป็นแบบเสียบกุญแจอยู่นะคะ ปลดล็อกรถ และที่จับก็ยังเป็นสีดำอยู่นะคะ เรามาต่อล้อแม็กหลังเลยค่ะ ล้อแม็กหลังก็เป็นล้อแม็กสีทองเหมือนกับข้างหน้าเลยนะคะ เรามาต่อด้านท้ายกันต่อเลยค่ะ ก่อนจะดูด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวเราดูตรงเสาอากาศ อันนี้คือเสารับสัญญาณนะคะ คือเสาอากาศของเรานั่นเอง ลงมาอีกนะคะ ก็จะมีไฟเบรกดวงที่3นะคะ ลงมาอีกก็จะเป็นเส้นสลายฝ้า และมีที่ ปัดให้ด้วยนะคะสำหรับ กระจกด้านหลัง และไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ ก็จะมีไฟท้าย ไฟเบรก แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะจะมี3ดวงนะคะ ลงมาอีกนะคะ ก็จะเป็น ไฟทับทิมให้นะคะ นี่เวลารถด้านหลังส่องไฟมา ตัวนี้ก็จะสะท้อน เป็นไฟสีแดงๆให้เราเห็นนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะเปิด ที่เก็บของให้ดูนะคะว่ามีขนาดใหญ่ขนาดไหน นี่คือที่เก็บของของรถคันนี้นะคะ ขนาดใส่ของใหญ่พอดีใส่ของนะคะ มีใหญ่มีกว้างเป็นรถเก๋ง5ประตูนะคะ ผ่านเข้าไปด้านในได้เวลาเราเอาของใส่เราสามารถจับได้เลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวเราไปต่อด้านในกันต่อเลยนะคะ และเรามาต่อภายในคันนี้กันต่อเลยนะคะแอดมินเฟิร์นนะคะจะเริ่มจากประตูฝั่งคนขับนะคะว่ามีปุ่มอะไรมาให้บ้างประตูด้านคนขับนะคะก็จะมีปุ่มปลดล็อกล็อกรถแล้วก็ปุ่มปรับกระจกด้านข้างนั่นเองนะคะแต่ด้านคนขับจะเป็นแบบออโต้มาให้เรานะคะ ใช้สะดวกสบายเลยนะคะและเราไปต่อกันที่คอนโซลค่ะ สำหรับคอนโซลของรถมิราจคันนี้นะคะมาในโทนสีดำนะคะและแอร์นะคะดีไซน์ออกมาแบบวงกลมนะคะ ดีไซน์ออกมาได้สวย และหรูมากเลยนะคะสำหรับแอร์และตรงนี้นะคะเป็นปุ่มปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะ LR ของเรานั่นเองนะคะและตัวนี้นะคะ ยังเป็นแบบเสียบกุญแจอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปต่อที่พวงมาลัยกันต่อเลยค่ะพวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะแบบ3ก้าน มีปุ่มฟังก์ชันอยู่ด้านซ้ายมือของคนขับของเรานั่นเองนะคะก็จะมีปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงหรือว่าเราจะเปลี่ยนเพลงก็ได้นะคะสำหรับปุ่มนี้ แล้วเรามาต่อที่หน้าปัดกันเลยนะคะ ค่ะสำหรับหน้าปัดนะคะก็จะดีไซน์ออกมาเป็น3วงกลมนะคะวงกลมใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะคะก็จะบอกความเร็วของรถเรานะคะ ประมาณนี้แล้วก็สี่เหลี่ยม ก็คือเขาจะบอกเลขไมล์ของเรานั่นเองนะคะแต่แอดมินไม่ได้เสียบกุญแจให้ดูนะคะถ้าอยากดูสามารถคอมเมนต์ได้นะคะเดี๋ยวแอดมินจะ มาสตาร์ทรถและเปิดให้ดูนะคะและเรามาต่อกันที่ <laughs> หน้าจอเลยนะคะ จอเครื่องนี้นะคะจะเล่น DVD ได้ USB ได้ AUX ได้นะคะและข้างบนก็จะเป็นแอร์คู่นะคะบนแอร์คู่นะคะก็จะมีที่วางโทรศัพท์ให้เราตรงกลางแอร์คู่ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะคะและเราลงมาโซนแอร์กันค่ะว่ามีอะไรมาให้บ้าง สำหรับแอร์รถคันนี้นะคะก็จะมีมาให้เรา3ปุ่มมีปุ่มความเย็นความแรงแล้วก็ปุ่มทิศทางให้เราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูที่เก็บของด้านล่างก็จะมีที่วางแก้วน้ำ2ที่ใส่กระเป๋าเงินวางโทรศัพท์ได้อีกนะคะ และมาดูระบบเกียร์คันนี้นะคะเราเปลี่ยนตรงนี้มาให้นะคะดูเท่มากขึ้นเลยนะคะนี่ เกียร์คันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะจะมี สัญลักษณ์ P R N D S D แล้วก็ L นะคะแต่แอดมินชอบตรงนี้มากเลยตรงจับนี่เราเปลี่ยนมาให้แบบเท่ๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เข้ากับล้อแม็กมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเบรกมือเบรกมือยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ และตรงนี้ ก็คือที่พักแขนเก็บเนี่ยที่พักแขนของคนขับนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเบาะ กันนะคะสำหรับเบาะของมิราจคันนี้นะคะเป็นเบาะผ้านะคะมาในโทนสีเทาเข้มนี่ด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะคะและตรงกลาง ก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้หนึ่งที่ และเราไปต่อเครื่องของเจ้าคันนี้กันต่อเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาต่อที่เครื่องของมิราจคันนี้กันต่อเลยนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องฝั่งนู้นก็จะเป็นแบตเตอรี่นะคะ เครื่องของคันนี้ก็ยังใหม่ๆเลยนะคะคันนี้นะคะไม่เคยจมน้ำไม่เคยชนหนักเลยนะคะและไม่เคยพลิกคว่ำมาด้วยนะคะ รถทางร้านเราคือสภาพดีและสวยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินขอปิด กระโปรงก่อนนะคะกระโปรงรถนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับรถเก๋งเล็กๆผ่อนสบายๆถ้าถูกใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนนะคะ แอดมิน อยากให้พี่ๆเพื่อนๆเข้ามาชมด้วยตัวเองนะคะว่าคันนี้สุดยอดจริงๆแล้ววันนี้นะคะแอดมินขอฝากด้วยนะคะอยากได้รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องมาที่ประเสริฐผลสกลนครวันนี้แอดมินเฟิร์นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ